จะเข้าครัวทำกับข้าวคิดอะไรไม่ออกบอกผัดกะเพราแต่การนี้ยังใช้ได้เสมอครับ กินกะเพราหมูธรรมดาเบื่อแล้ววันนี้มาผัดกะเพรากุ้งกันครับ ผัดกุ้งเป็นตัวมันไม่เข้าเครื่องซอยเป็นชิ้นเล็กๆใส่วุ้นเส้นลงไปด้วยผัดเผ็ดๆรับรองว่าเด็ดครับ ใครอยากลองของอร่อยก็ตามมา ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับไปครับ ส่วนผสมของผัดกะเพรากุ้งสับวุ้นเส้นครับมีกุ้งครับวันนี้ผมใช้เป็นกุ้งขาวนะครับ แกะเปลือกผ่าหลังตัดหัวดึงเอาเส้นดำออกเรียบร้อยครับ น้ำปลาน้ำตาลทรายซอสหอยนางรมกระเทียมพริกสดตำหยาบๆครับ พริกไทยป่น วุ้นเส้นใบกะเพรา มาเริ่มที่วุ้นเส้นนะครับวุ้นเส้นนี้ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับวุ้นเส้นแห้งนะครับ ก็นำวุ้นเส้นแช่น้ำก่อนครับ มาต่อกันที่กุ้งนะครับ กุ้งนี่เราล้างเรียบร้อยแกะเปลือก ผ่าหลังนะครับตัดหัวทิ้ง ดึงเส้นดำออกเรียบร้อยครับ กุ้งนี่เราจะสับหรือจะซอยก็ได้นะครับ เราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราก็จะสับเลยก็ได้นะครับวันนี้ผมจะใช้วิธีซอยนะครับซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ผมไม่สับนะครับก็เหมือนสับมาเลยครับ ซอยเล็กๆอย่างเงี้ยครับ เวลาเราไปผัดแล้วมันจะเข้าเครื่องนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เราไม่ต้องสับครับสับมันจะเละไปก็เหมือนสับครับ สับหยาบๆหั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพักรอเตรียมผัดกันครับ หั่นกุ้งเสร็จแล้วนะครับเราก็นำวุ้นเส้นขึ้นจากน้ำนะครับที่เราแช่ไว้นะครับ เราก็จะมาหั่นเป็นสั้นๆนะครับเป็นท่อนสั้นๆนะครับตามที่เราชอบเลยนะครับ ใครชอบสั้นยาวประมาณไหนนะครับแต่ผมชอบแบบสั้นๆนะครับเวลาทานง่ายครับ ตักง่ายทานง่ายครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนใบกะเพราก็เด็ดปกติครับ ดอกมันก็ใส่ได้นะครับ ใบกะเพราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับวันนี้ ผักก็แพงครับช่วงนี้ผักแพงทุกอย่างเลยครับ คงจะเป็นหน้าแล้งนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันเลยครับ ก่อนจะผัดนี่ผมขออนุญาตดาวไข่ก่อนนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับใส่น้ำมันพืชครับ ผัดกะเพราต้องทานกับไข่ดาวนะครับ ดาวไข่ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ตอกไข่ใส่ถ้วยแบบนี้นะครับ จะได้ดูด้วยนะครับว่าไข่เราสดไม่สดนะครับไข่เสียไหมถ้าเราตอกไข่เสียลงไปเลยมันก็จะเป็นเรื่องยุ่งยากครับ ใช้ไฟกลางครับ น้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่ไข่ครับ ความสุกก็ตามชอบเลยนะครับ ดาวไข่เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำมันออกนะครับเหลือไว้พอที่จะผัดนะครับ กระเทียมพริกสดครับ ผัดให้พอได้จามนะครับผัดให้พอหอมครับ พอกระเทียมหอมก็ใส่กุ้งครับ กุ้งก็ผัดแป๊บเดียวครับผัดไม่นานครับ เริ่มหอมนะครับ พอกุ้งสะดุ้งประมาณนี้นะครับเราก็ใส่วุ้นเส้นครับ ใส่วุ้นเส้นแล้วก็ปรุงรสเลยนะครับ น้ำปลาครับ ซอสหอยครับ น้ำตาลทรายครับก็จะใส่พริกไทยป่นนิดนึงครับ เราก็ใส่น้ำลงไปครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับ เพื่อให้วุ้นเส้นเรานิ่มนะครับ ครับเราก็ดูวุ้นเส้นของเรานะครับน้ำจะมากจะน้อยประมาณไหนนะครับ ใครจะชอบซีอิ๊วดำใส่ก็ใส่ได้นะครับใส่ซีอิ๊วดำสักหน่อยนะครับ นี่ครับพอวุ้นเส้นนิ่มเราก็เตรียมใส่ใบกะเพราครับ ง่ายๆครับ ก่อนใส่ใบกะเพราก็เร่งไฟขึ้นมาหน่อยนะครับ ใส่กะเพราเยอะๆครับ ประมาณนี้ครับปิดแก๊สได้เลยครับ หอมมาก กะเพรากุ้งสับวุ้นเส้นครับเดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ กะเพรากุ้งสับวุ้นเส้นครับ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับรสชาติจะประมาณไหนครับ กุ้งเด้งมากครับ จี๊ดจ๊าดได้รสชาติกะเพราแท้ๆครับ เด็ดเลยครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ